สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมคาเฟ่ประจำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆไปเลยนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมพยัคฆ์บุรีคาเฟ่กันครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยความโดดเด่นของพยัคฆ์บุรีคาเฟ่นะครับอันดับแรกเลยมันมีสวนที่ใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนแล้วมันก็มีสะพานนะครับพาเราเดินไปยังที่ต่างๆที่ทุกคนดูฮะมันก็จะมีซุ้มนะครับที่เป็นหลังคาหลายชั้นสวยมากเลยบนยอดหลังคาเนี่ยมันก็จะมีหงส์นะครับนะแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยมันก็จะมีการเปิดไฟสวยมากเลยครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาเห็นบรรยากาศที่ผมกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับโดยสถานที่ของพยัคฆ์บุรีคาเฟ่เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งซุ้มนะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยทำ social distancing นะครับสามารถที่จะมาเป็นครอบครัวนั่งเป็นโต๊ะเดี่ยวก็ได้นะครับเป็นซุ้มแยกหรือนะครับจะมากันเป็นหมู่คณะเล็กๆนะครับสามารถที่จะเป็นห้องประชุมสัมมนาย่อยได้ด้วยนะครับสำหรับสถานที่ของพยัคฆ์บุรีคาเฟ่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปเยี่ยมชมนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงครับ สวัสดีครับ
ค่ะ รับอะไรดีคะ
ที่นี่มีอะไรอร่อยบ้างครับ
แนะนำเป็น กาแฟ พยัคฆ์บุรี
ที่นี่มีขายกาแฟพยัคฆ์บุรีเหรอครับที่เป็น signature ของที่นี่
ใช่ค่ะ
นอกนั้นก็ยังมีเป็นกาแฟสดทั่วไป
ค่ะ
มีอะไรอีกฮะชาไทยมีไหมฮะ
ชาเขียวชาไทยค่ะ
ชาเขียวชาไทย
อัญชันค่ะ
มีน้ำอัญชันด้วย
มีค่ะ
แล้วก็พวกอิตาเลียนโซดามีไหมฮะ
มีค่ะ
โอ้โหมีน้ำเยอะมากเลยงั้นพี่ขอเป็นกาแฟที่เป็น signature ของที่นี่เลยก็แล้วกันงั้นพี่ขอเป็นกาแฟพยัคฆ์บุรีแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
โอ้ กาแฟรสชาติดีมากครับทุกคน ความพิเศษของ กาแฟพยัคฆ์บุรีนะครับก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆมัคคิอาโต้นะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็น น้ำเอสเปรสโซ่นะครับของกาแฟนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นนมเหนียวนะครับสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านนะครับให้รสชาติที่ถือว่ากลมกล่อมเลยทีเดียวนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองมาชิมครับ วันนี้นะครับทุกคน สถานที่ของพยัคฆ์บุรีคาเฟ่เนี่ยก็จะมีสะพานเชือกนะครับซึ่งเป็น หนึ่งในเอกลักษณ์เลยนะครับที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่สัญจรไปมาเนี่ยมาแวะพักรถที่นี่นะครับเพราะว่าพยัคฆ์บุรีคาเฟ่เนี่ยจริงๆแล้วตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์นะครับอยู่ห่างจากสี่แยกอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถ้ามาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมุ่งหน้าไปทางอำเภอสุวรรณภูมิหรือมุ่งหน้าไปทางจังหวัดยโสธรเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับในทางกลับกันนะครับถ้ามาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาจากทางอำเภอสุวรรณภูมิก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเดินทางสะดวกมากเลยครับเพื่อนๆที่จอดรถกว้างขวางมากๆนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มาพร้อมกับครอบครัวมีเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบนะครับเด็กๆน่าจะมีความสุขกับการได้มาเล่นสะพานเชือกนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่าเป็นลานนะครับพญานาคสี่ทิศนะครับ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมาในช่วงระยะเวลาทำการของร้านเนี่ยเขาก็จะเปิดน้ำพุด้วยนะครับก็จะเป็นพญานาคพ่นน้ำพุแล้วก็ พิเศษนะครับถือว่ารักกันจึงบอกต่อนะครับพญานาคที่นี่ให้หวยแม่นมากนะครับ พอดีน้องพนักงานแอบกระซิบมานะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปไหว้พญานาคก่อนนะครับเผื่องวดนี้จะได้มีโอกาสลุ้นโชคลุ้นดวงกับเขาบ้างไปกันครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูอาหารที่นี่นะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อนๆนะครับอยากมาลองชิมอาหารนะครับที่นี่ก็จะเป็นลักษณะของเมนูอาหารที่ทานง่ายเป็นหลักเลยนะครับเช่นอาหารตามสั่งทั่วๆไปนะครับข้าวมันไก่นะครับจานใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ ข้าวขาหมูนะครับที่รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมเลยทีเดียว เมื่อกินของคาวแล้วนะครับของหวานที่นี่ต้องบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆนะครับ signature ของที่นี่นะครับก็จะเป็นสายไหม นมเย็นนะครับอร่อยมากนะครับหวานกำลังดีนะครับ เด็กๆน่าจะชอบนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี honey toast นะครับจานใหญ่สะใจมากๆนะครับแล้วก็ยังมีบิงซูนะครับบิงซูมะม่วงนะครับอร่อยมากผมได้ชิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาแวะพักรถนะครับมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายสบายๆนะครับแวะทานข้าวทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานอร่อยๆมีกาแฟอร่อยๆใครไม่ทานกาแฟก็สามารถที่จะทานเครื่องดื่มชนิดอื่นๆนะครับเรียกว่าน่าทานกันทุกเมนูเลยทีเดียว สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับมาเที่ยวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับหรือแวะมาไหว้พระนะครับมาเที่ยวชมวัดพระธาตุอินแปงมากราบไหว้พระธาตุที่วัดพระธาตุนาดูนหรือมาเที่ยวที่กู่สันทรัตน์นะครับหลังจากที่เที่ยวกันเสร็จแล้วเส้นทางเดียวกันเลยที่เพื่อนๆนะครับจะมาแวะรับประทานอาหารอร่อยๆนะครับแวะมาทานเครื่องดื่มให้ชื่นใจแวะมาพักผ่อนหย่อนใจกับสถานที่สวยๆนะครับที่เพื่อนๆได้ชมไปก่อนหน้านี้อยากจะเชิญชวนเพื่อนทุกคนมาแวะที่นี่เลยครับพยัคฆ์บุรีคาเฟ่ครับ